สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นต้นพืชไหมคะอันนี้จะเป็นต้นสะระแหน่นะคะโอ้ยเขียวอวบนะคะลำต้นอวบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ มีใบที่โอ้ยสวยงามมากเลยนะคะเขียวงามนะคะเลยจ้าคุณผู้ชมนี่ สำหรับต้นพริกก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมโอ้มีใบที่ใหญ่เขียวงามนะคะนี่เลยลำต้นโอ้ยอวบมากเลยค่ะ มาดูกระถางนี้ก็เช่นกันนะคะต้นพริกนะคะโอ้ย สวยงามมากเลยค่ะนี่เลยจ้ะ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะคุณผู้ชม สำหรับต้นพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นพริกนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้นมะเขือต้นอันนี้ก็จะเป็นต้นสะระแหน่นะคะเขียวเขียวงามงามแบบนี้สมบูรณ์แบบนี้นะคะแม่วีใช้สูตรนี้เลยนะคะแล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมาบอกเคล็ดลับนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะนำไปบำรุงต้นพืชนะคะนี่ค่ะจะได้เขียวงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมจะใช้เป็นเปลือกไข่ไก่หรือเปลือกไข่เป็ดก็ได้นะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะจะมีแคลเซียมนะคะโพแทสเซียมนะคะซึ่งจะเป็นสารอาหารนะคะช่วยทำให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะเจริญเติบโตได้ดีนะคะแล้วยังจะมีกรดกำมะถันนะคะซึ่งจะช่วยไล่มดไล่แมลงได้อีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำนะคะเปลือกไข่นะคะมาตำให้ละเอียดก่อนนะคะ เมื่อคุณผู้ชมนะคะตำละเอียดแบบนี้นะคะก็ใส่ภาชนะเลยนะคะตักใส่ภาชนะเลยนะคะ นั้นแม่วีก็จะนำนะคะเปลือกไข่นะคะที่ตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะมาโรยรอบๆเลยนะคะกระถางละช้อนเลยนะคะคุณผู้ชมบำรุงต้นพืชนะคะ ให้โตเร็วแข็งแรงนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะที่อยู่ในกระถางของต้นพืชนะคะ ต้นพริกนะคะไปเลยนะคะไปบำรุงเลยจ้า กระถางละช้อนนะคะบำรุงไปเลย กระถางนี้ก็บำรุงเลยค่ะโรยเลยนะคะรอบๆเลยค่ะไล่มดไล่แมลงนะคะบำรุงต้นพืชให้โตเร็วแข็งแรงนะคะมดแมลงไม่มีนะคะไม่มารบกวนนะคะคุณผู้ชมต้นพืชของเรานะคะจะได้เจริญเติบโตเร็วนะคะแข็งแรงนะคะติดดอกติดผลมาเยอะๆนะคะคุณผู้ชมแล้วต่อไปนะคะแม่วีจะเตรียมน้ำเปล่านะคะ10 ลิตรนะคะแม่วีจะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมไม่มีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมมีแบบไหนใช้แบบนั้นเลยค่ะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะจะช่วยบำรุงต้นพืชนะคะให้โตเร็วแข็งแรงนะคะบำรุงทั้งดินแล้วก็บำรุงทั้งพืชด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็ผสมนะคะแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะคะนำไปราดรดนะคะต้นพืชได้เลยนะคะ และจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำ ปุ๋ยจุลินทรีย์ของเรานะคะมาราดรดตามเลยนะจ๊ะนี่ค่ะ เพื่อที่ว่านะคะ เปลือกไข่ของเรานะคะจะได้นะคะละลายนะคะลงไปบำรุงต้นพืชนะคะไปเลยจ้าต้นพริกก็ราดรดตามไปเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมใช้บำรุงนะคะอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะต้นพืชของคุณผู้ชมจะได้โตเร็วนะคะแข็งแรงเขียวงามนะคะติดดอกติดผลมาเยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชม ปุ๋ยของเรานะคะทำเองใช้เองนะคะปุ๋ยธรรมชาตินะคะนี่เลยจ้า ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ